สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูแคคตัสที่เพจ Happy Home Cactus นะคะ เป็นแคคตัสอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีสะสมเอาไว้ที่สวนนะคะ ต้นนี้น้องคือไม้ตระกูล Terbinicarpus นะคะ Terbinicarpus Valdezianus ถ้าเกิดว่าออกเสียงไม่ถูกหรือว่าผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ชื่อประมาณนี้นะคะ เป็นแคคตัสอีกตัวหนึ่งที่เขามีลักษณะฟอร์มขนที่น่ารักมากๆนะคะ เหมือนมีแมงอะไรไปเกาะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ฟอร์มขนของเขาเนาะ ก็จะมีฟอร์มขนอยู่หลากหลาย ฟอร์มขนเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ไม้ ถ้าเป็นไม้เมล็ดก็ฟอร์มขนเขาก็จะถี่บ้างห่างบ้างนะคะ มีลักษณะแตกต่างกันออกไปเนาะ ส่วนดอกของเขาเนี่ยก็มีหลากหลายสีสันนะคะ แต่ว่าของมุมเกษตรเนี่ยก็จะออกเป็นสีขาวแล้วก็มีขีดกลางแบบประมาณนี้นะคะ รอบนอกจะออกขาวๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ตรงกลางเขาก็จะออกเป็นสีชมพูบานเย็นเหมือนสีเขาจะคล้ายๆกับพวก ชูแมนนะคะ เป็นไม้ที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็มีสะสมเอาไว้ แล้วก็เขามีดอกพอดีเนาะ มุมเกษตรก็เลยจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีสะสมจะได้ไปหามาสะสมได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูดอกชัดๆนะคะ มุมข้างบนเนาะ ก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่ ถ้าเทียบกับต้นของเขาเนี่ย ดอกเขาก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็เป็นหน่อที่มุมเกษตรเพิ่งเอามากราฟไว้นะคะ กราฟแล้วก็ดอกเขาก็มานะคะ สามารถที่จะเลี้ยงเป็นไม้รากตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงเป็นไม้กราฟได้เช่นกันนะคะ เขาจะเป็นไม้ที่มี เขาเรียกว่ามี เดี๋ยวจะให้ดูมุมสูงนะคะ มีก้านเกสรสั้นๆแบบนี้นะคะ สั้นๆ แล้วก็มีกลีบดอกเลยแบบนี้นะ ถ้าเราผสมเกสรติดเนี่ย เขาก็จะมีลักษณะของ ฝักป้อมๆสั้นๆอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะผสมในตัวนิดนึงนะคะ ลองผสมในตัวก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เทอร์บิเขามีเทอร์บิอีกตัวหนึ่งเขาบานนะคะ เมื่อเช้าก็เอามาปัดใส่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องลุ้นดูว่าเขาจะ มีดอกเขาจะติดฝักไหมนะคะ แล้วก็พอดีว่ามีชูแมนต้นนี้นะคะ นี่ก็คือดอกเมมชูแมนที่เมื่อกี้มุมเกษตรบอกว่าคล้ายๆกับดอกสีของเทอร์บีนะคะ ก็คือเขาบานพอดีเนาะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะลองผสมดูเผื่อว่าเขาจะติดนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาติดเนี่ยเราก็จะได้ลุ้นลูกไม้ ใหม่ๆเพิ่มนะคะ ลองผสมไปนะคะ แบบนี้ ลองดูนะคะ ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีคู่ผสมอยู่แล้วเนาะ โอเค ก็พาเพื่อนๆมาดูความน่ารักของน้องแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงถ้าเขาติดฝักหรือว่าเขามีหน่อโตกว่านี้ยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับไม้ตัวนี้นะคะ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาดูความน่ารักของแคคตัสตัวนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นไม้สายสะสมนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็หามาสะสมได้เนาะสำหรับสายเทอร์บินะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ